สวัสดีครับเราให้ดูพลอยน้ำเงินไพลินนี่ครับเม็ดนี้ ไซส์กะรัตกว่านะครับจะให้ดีต้องชั่งทีตอนนี้เราถ่ายดูให้ดูนะครับสีดูน้ำดู ลักษณะครับว่าใสครับพลอยสะอาดเนื้อแท้เลยครับเนื้อแท้ ก็ เป็นพลอยเก่านะครับ ตอนนี้เราเอามาให้ท่านดูก่อน ที่จะออกไปสู่สายตาต่างประเทศนะครับ คนไทยก็ มีโอกาสก็ซื้อเก็บไว้นะครับโอกาสซื้อเก็บไว้นะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ สนใจก็เรา สนใจก็มีนะครับ เม็ดใหญ่มี2เม็ด นะครับที่กะรัตเกือบ2กะรัตกับ2กะรัตกว่านะครับ พลอยหายากนะครับ พลอยนี้หายากมาก